คลิปที่ 3 ของการเที่ยวพัทยาเราจะพาเพื่อนๆไปตลาดจีนโบราณชากแง้ว
ตลาดสุดเก๋าใกล้กรุงเทพไปเสพติดความวินเทจกันค่ะหยุดสุดสัปดาห์นี้เราก็หนีไปเที่ยวพัทยากันค่ะ
วัน
ไปที่ตลาดจีนชากแง้วจะเป็นตลาดจีนสไตล์จีนจีนวินเทจนะคะ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการมาเที่ยวพัทยาเลยก็ว่าได้ มันดีทั้งบรรยากาศเก่าแก่ของบ้านเรือนโบราณ แล้วก็ยังเต็มไปด้วยอาหารอร่อยๆไฮไลท์ของตลาดจีนชากแง้วนะคะ
ด้วย
ก็จะเป็นที่ตั้งของตลาดชุมชนชาวจีนโบราณค่ะ ที่อพยพมา มีอายุมากกว่า 100 ปีที่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ
ตั้งอยู่
ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งที่เที่ยวใกล้ๆกรุงเทพมากๆเลยค่ะ โดยจะเปิดทุกวันเสาร์ค่ะ ตั้งแต่ช่วงเย็นๆจนถึงค่ำๆวันนี้เราไปถึงประมาณ 4 โมงครึ่งค่ะ คนก็ยังไม่ทันเยอะมากค่ะ ก็จะประมาณในคลิปเลย ที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยร้านค้าต่างๆ แล้วก็กิจกรรมมากมายเลยค่ะ รวมถึงการประดับประดาด้วยโคมไฟสีแดงสวยๆอีกด้วย ให้ความรู้สึกเหมือนเราย้อนเข้าไปในวันๆในยุคนั้นเลยค่ะ ตลอดทั้งสองข้างทางของตลาดจีนโบราณชากแง้วเขาก็จะมีของขายตั้งแต่ของกินพื้นบ้านของที่ระลึกต่างๆ
ค่ะ
ให้เราได้เดินชมแบบชิลๆเลยค่ะ และด้วยบรรยากาศความวินเทจของตึกรามบ้านช่องที่ผสมผสานระหว่างความเป็นไทยและก็จีนไว้อย่างลงตัว บ้านเรือนแบบห้องแถวไม้เรียงรายไปตลอดแนวแบบนี้ทำให้เราสามารถถ่ายรูปออกมาได้สวยมากๆเลยค่ะ เราสามารถเดินไปถ่ายไปได้เลยจากนี้บ้านบางหลังเขาก็ยังมีบริการเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมข้างในด้วยค่ะ
นอก
เราก็จะได้เห็นวิถีชีวิตแบบเก่าแก่ของชุมชนนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านโบราณ โรงหนังเก่าไปจนถึงศาลเจ้าแม่ทับทิมด้วย แต่ไฮไลท์ของที่นี่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าเขาก็มีบริการเข็นรถชมรอบๆตลาดด้วยอยากจะอินให้สุดๆ
ใคร
ก็ไปนั่งใช้บริการกันได้พระอาทิตย์เริ่มตกดินนะคะ
ได้
ช่วงค่ำๆเขาก็จะเริ่มมีการเปิดโคมไฟสีแดงค่ะ ส่วนร้านค้าต่างๆ ก็จะเริ่มเปิดไฟสีส้มสวยๆ จะทำให้บรรยากาศรอบๆ นั้นดูมีสีสันแล้วก็คึกคักทำให้ช่วงเย็นๆ คนก็จะเริ่มเยอะกว่าตอนบ่ายๆที่เราไปนะสำหรับใครที่ได้มาแวะชิมของอร่อยในบรรยากาศสบายๆวินเทจแบบนี้บอกเลยค่ะ ว่าจะเป็นวันหยุดที่ดีมากๆเลยสำหรับการเดินทางไปยังตลาดจีนโบราณชากแง้วนะคะ ถ้าตรงมาจากกรุงเทพก็ให้ใช้เส้นถนนสุขุมวิทจากพัทยาใต้ แล้วตรงมาสัตหีบได้เลยค่ะ เลยโรงแรมแอมบาสเดอร์ไปอีกประมาณ 2 กิโลเมตรพอเจอสี่แยกก็ให้เลี้ยวเข้ามาซอยที่มีป้ายโลมาโชว์สนามกอล์ฟฟินิกซ์แล้วก็เข้ามาอีกประมาณ 7 กิโลเมตรก็จะถึงตลาดนี้เลยค่ะ ที่นี่ก็จะมีลานจอดรถที่กว้างขวางคอยให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ด้านหลังเลย วันนี้ที่เราไปนะคะ เราก็สนใจกระเพาะปลาร้านนี้ค่ะเลยแวะ จะอยู่ข้างๆกับร้านผัดไทยหอยทอดรสชาติก็จะทั่วๆไปเลยค่ะ แต่ที่พิเศษของเขาก็คือมีการใส่แปะก๊วยในกระเพาะปลาด้วย เราเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ซึ่งจะบอกว่าร้านกระเพาะปลาของที่ตลาดนี้นะคะ มีหลายร้านมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆแบบว่าสนใจร้านไหนก็แวะร้านนั้นเลยค่ะ หรือมีร้านไหนที่อร่อยเพื่อนๆแนะนำกันมาบอกได้นะ ของแฟนเรานั้นก็สั่งเป็นหอยทอดค่ะของร้านข้างๆ สามารถนั่งทานด้วยกันได้นะคะ ตอนแรกเล็งไว้หลายร้านเลยค่ะ แต่พอทาน 2 ร้านนี้เสร็จเราก็เริ่มอิ่มค่ะ สุดท้ายก็ได้กลับไปแค่น้ำพริกกากหมูแล้วก็น้ำคนละแก้วเรากลับกันประมาณ6โมงกว่าค่ะ เริ่มค่ำคนก็จะเริ่มเยอะขึ้น บอกว่าติดใจตลาดนี้มาก ใครสนใจก็ไปตามกันได้นะ